ติ๊นาอัปเดตอาการล่าสุดคู่กรณี เป็นประเด็นที่ทำเอาชาวโซเชียลต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียล หลังจากที่นักแสดงสาวหล่ออย่างติ๊นาสุพนาจิตตลีลา ขับรถชนหนุ่มได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านั้น เมื่อชาวเน็ตได้พากันจับผิด และตั้งข้อสงสัยที่หลังจากเกิดอุบัติเหตุติ๊นายังไปเล่นน้ำสงกรานต์ต่อ จนหลายคนต่างออกมาพูดถึงความรับผิดชอบของเธอ จนทำให้ติ๊นาต้องออกมาโพสต์ชี้แจงถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น ล่าสุดติ๊นาได้ออกมาอัปเดตอาการของคู่กรณีว่า หลังจากเมื่อวันที่ 22 เมษายน คุณพ่อของน้องบิวได้ย้ายน้องบิวจากโรงพยาบาลเดิม มารักษาที่โรงพยาบาลพญาไท 2 โดยติ๊นามารับเป็นเจ้าของไข้และรับผิดชอบค่ารักษาของน้องบิว หลายๆวันมานี้ติ๊นาได้มีการพูดคุยกับคุณพ่อของน้องบิว และได้มาเยี่ยมน้องบิวเพื่อติดตามอาการของน้องบิวในทุกๆวัน ติ๊นาดีใจมากที่วันนี้น้องบิวได้ย้ายจากห้อง BICU มารักษาต่อที่ห้องปกติแล้วนะคะ อาการน้องบิวดีขึ้นเป็นลำดับ และติ๊นาได้มีการพูดคุยกับทางคุณแม่ของน้องบิว ได้ทราบว่าคุณแม่กำลังจะบินจากต่างประเทศกลับมาหาน้องในเร็วๆนี้ ติ๊นาขอให้น้องบิวหายป่วยเป็นปกติโดยเร็ว ทางนี้ติ๊นาขอขอบคุณคุณพ่อและคุณแม่ของน้องบิวที่เมตตาติ๊นา และขอบคุณคุณพ่อที่อนุญาตให้ลงรูป เพื่ออัปเดตให้หลายๆท่านที่เป็นห่วงน้อง ได้รับทราบถึงอาการของน้องบิวด้วยนะคะ